สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีล้างเหรียญดำๆยังไงให้ดูเหมือนใหม่นะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะมีแค่3อย่างแค่นั้นนะครับ ก็จะมี น้ำยาล้างห้องน้ำครับ เป็ดครับ เป็ดขวดสีม่วงนะครับ จะมีแปรงเป็นเหล็กเนี่ยนะครับ ก็จะมีภาชนะสำหรับใส่เหรียญนะครับ ก็เราก็มาเริ่มกันวิธีล้างกันเลยนะครับ ก็เอาเหรียญใส่ ในแก้วเนี่ยนะครับ ก็ น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ เทใส่ลงไปเลยนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ แล้วก็เขย่านะครับ ให้เราสังเกตที่เหรียญนะครับ เหรียญเริ่ม ขาวแล้วนะครับ คราบดำเริ่มหลุดออก ให้เราเขย่าไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะครับ ครับคราบดำหลุดออกเยอะแล้วนะครับ ครับเราก็พอแค่นี้นะครับ แล้วก็เอาเหรียญออกมาล้างนะครับ ดูนะครับ จากเหรียญดำๆเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มการขัดเลยนะครับ ก็ใช้แปรงเป็นแปรงเหล็กแข็งๆเลยนะครับ ก็ขัดเข้าไปเลยครับ ขัดไม่ยากครับ ถูหน่อยเดียวก็หลุดแล้วครับ นี่นะครับดูสิครับ เป็นไงครับ ใหม่เลยนะครับ จากคราบดำๆเมื่อกี้ นี่นะครับ เหรียญก็จะใหม่นะ ขาวเลยนะครับ ไม่ยากครับ ง่ายๆเลย ดูครับ จากตอนแรกที่ดำนะครับ ตอนนี้ขาวใหม่เลยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามคลิป